ธรรมนัสโอเวอร์แอคชั่นบั่นทอนภาพลักษณ์รัฐบาล ดูเหมือนว่ารัฐบาลอนุทินกำลังทำผิดพลาดซ้ำสอง หลังจากตัดสินใจผิดพลาดครั้งแรกในการแจ้งเตือนและสั่งการอพยพประชาชนออกมาจากพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จนทำให้มีประชาชนติดค้างกลางน้ำท่วมนับแสนคน ความผิดพลาดที่ว่านั้นคือการแต่งตั้งร้อยเอกธรรมนัสมาเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์แก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่อำเภอหาดใหญ่ สัญญาณความผิดพลาดเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่นายกแต่งตั้งให้ร้อยเอกธรรมนัสเป็นผอ.สนพ.เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน แต่กลับปรากฏว่าในวันเดียวกัน กลับมีภาพของร้อยเอกธรรมนัสไปเปิดงานเกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำที่จังหวัดเชียงใหม่ จนเกิดคำถามว่าทำไมร้อยเอกธรรมนัสไม่ยกเลิกภารกิจทั้งหมด แล้วลงไปบัญชาการสถานการณ์หน้างานด้วยตนเอง เพราะตอนนั้นสถานการณ์วิกฤตมาก ระดับน้ำท่วมสูงและชาวบ้านก็ติดอยู่กลางน้ำมา สาม วันแล้ว กระทั่งผ่านมาอีกวันคือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ร้อยเอกธรรมนัสถึงบินไปลงหาดใหญ่ โดยอ้างว่าที่ผ่านมาสภาพอากาศไม่ดี และได้มีการประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อสั่งการมาก่อนหน้าแล้ว ขณะเดียวกันนายกอนุทินยังทำให้เกิดความสับสนขึ้นมาอีก เมื่อมีการประกาศพรกฉุกเฉิน พร้อมแต่งตั้งพลเอกอุกฤษบุญปานนท์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นผู้บัญชาการสถานการณ์ท่ามกลางคำถามสำคัญว่านี่เป็นการแต่งตั้งผบ.เหตุการณ์ที่ซ้ำซ้อนกับตำแหน่งเดิมของร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่ แต่หลังจากลงพื้นที่หาดใหญ่แล้ว ร้อยเอกธรรมนัสก็พยายามโชว์ให้เห็นว่าตัวเองเป็นผบ.เหตุการณ์ตัวจริงเสียงจริง เริ่มตั้งแต่การประชุมกับหน่วยงานราชการและกองทัพภาคที่สี่ ที่ร้อยเอกธรรมนัสตั้งคำถามว่าทำไมทหารถึงแบ่งการทำงานเป็นโซน ทั้งที่สถานการณ์จริง น้ำปกคลุมทั้งพื้นที่หมดแล้ว ซึ่งแยกไม่ออกหรอกว่าโซนไหนอยู่ตรงไหนอย่างไรบ้าง พร้อมโชว์แอคชั่นโวยวายเสียงดังกลางที่ประชุม ให้ทหารเร่งลงพื้นที่เพื่ออพยพประชาชนออกมาให้ไวที่สุด ทั้งยังถามแซะหน่วยซิลว่าลงพื้นที่ตรงไหนแล้วบ้าง ทำไมถึงยังไม่เห็นลงพื้นที่ จากนั้นร้อยเอกธรรมนัสก็โชว์ลงพื้นที่หน้างาน ยืนชี้นิ้วและตะโกนสั่งการไม่ต่างจากหัวหน้าหน่วยกู้ภัยคนหนึ่ง มีอยู่ช็อตหนึ่งถึงกับตะโกนตำหนิทหารที่ขับรถบรรทุกยกสูงว่าทำไมถึงพูดไม่ดีกับชาวบ้าน จนชาวบ้านและทหารทำหน้างงกันไปหมด บทบาทของร้อยเอกธรรมนัสแม้จะลงไปคลุกหน้างานตากฝนลุยน้ำ ซึ่งดูแล้วเป็นภาพของความทุ่มเทก็จริงอยู่ แต่ถามว่ามันใช่หน้าที่ของผบ.เหตุการณ์หรือไม่ผบ.เหตุการณ์ควรมองสถานการณ์ในภาพรวม แล้วคอยตัดสินใจสั่งการในจุดที่ยังขาดเหลือ และหลอมรวมทุกหน่วยงานให้ทำงานอย่างสอดคล้องกันไม่ใช่หรือ และไม่ควรที่จะออกแอคชั่นตำหนิหน่วยงานอื่นต่อหน้าสื่อ และต่อหน้าชาวบ้านด้วย โดยเฉพาะทหารที่ทุ่มเทลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านตั้งแต่วันแรก ก่อนที่ร้อยเอกธรรมนัสจะได้เป็นผบ.เหตุการณ์ตั้งหลายวัน ถามว่าการเล่นบทบู๊ดุดัน ไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหมและลงคลุกหน้างานแบบนี้ของร้อยเอกธรรมนัสได้เนื้องานและถูกใจชาวบ้านหรือไม่ รัฐบาลลองไปไล่ดูโพสต์ข่าวและไล่ดูคอมเมนต์เกี่ยวกับร้อยเอกธรรมนัสดู ก็จะรู้ว่าประชาชนเขาคิดเห็นเช่นไรเกี่ยวกับรัฐมนตรีท่านนี้ นิสัยทัศน์ของนักการเมืองยุคเก่าอาจติดภาพว่า นักการเมืองที่ดีต้องสร้างภาพเป็น เราจึงได้เห็นนักการเมืองชอบไปเดินลุยน้ำครึ่งตัวแจกถุงยังชีพให้ชาวบ้าน หรือไปสวมกอดเรียกซีนกับยายแก่ๆ หรือไปทำกับข้าวเลี้ยงผู้ประสบภัยทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ เพราะพวกเขาเชื่อว่านี่คือซีนที่จะเรียกน้ำตาและสร้างคะแนนนิยมกับชาวบ้านได้ ถามว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ ถ้าอยากได้คำตอบก็ลองย้อนไปอ่านข่าวคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่สั่งตั้งวอร์รูมรับมือน้ำท่วม โดยมาตรการของกระทรวงพาณิชย์มีทั้งมาตรการระยะสั้น ซึ่งเน้นการส่งความช่วยเหลือไปยังผู้ประสบภัย และกำชับให้เติมของที่จำเป็น เช่น ข้าวสาร ไข่ไก่ มาม่า เป็นต้น อย่าให้ขาด และอย่าให้มีการฉวยโอกาสขึ้นราคาส่วนมาตรการต่อไปได้สั่งการให้เตรียมสินค้าที่เกี่ยวข้องกับผู้ประสบภัย เพื่อนำไปขายถูกตามโครงการธงฟ้า และเตรียมหาจุดจำหน่ายสินค้า เพื่อนำเอาสินค้าของผู้ประสบภัยออกไปขายสร้างรายได้ เป็นต้น จะเห็นได้ว่าคุณศุภจีไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันบินลงใต้ และไม่ต้องเดินลุยน้ำหรือเปียกน้ำฝนแม้แต่หยดเดียว แต่กลับได้รับความเชื่อมั่นและได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลาม ว่ามีการคิดแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดและเป็นระบบ สมกับเป็น ซี อี โอ ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างสูงในภาคเอกชน จากประสิทธิภาพที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวของรัฐมนตรีในรัฐบาลเดียวกัน หวังว่าจะทำให้นายกอนุทินได้คิดว่าจะวางคนเพื่อแก้ไขวิกฤตในครั้งนี้ต่อไปอย่างไร เพราะสิ่งที่ตามมาหลังจากน้ำลดจะตามมามากมาย ทั้งการจัดการศพที่ติดตามบ้าน การฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำท่วม รวมถึงมาตรการเยียวยาชาวบ้านและผู้ประกอบการท่องเที่ยว ที่สำคัญคือในเดือนธันวาคมจะเป็นฤดูกาลที่ภาคใต้จะเผชิญกับมรสุมที่ทำให้เกิดฝนตกหนักเป็นประจำทุกปี นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมซ้ำอีกก็ยังมีความเป็นไปได้ เพราะในภาวะที่โลกมีสภาพอากาศแปรปรวนเช่นนี้ อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ และถ้าถึงตอนนั้นความเสียหายจะหนักกว่านี้อย่างมหาศาล เพราะมันเป็นฤดูการท่องเที่ยวที่จะมีนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียและสิงคโปร์เข้ามาท่องเที่ยวหาดใหญ่เป็นจำนวนมาก นายกอนุทินจึงต้องทบทวนให้ดีว่าจะมอบหน้าที่อันสำคัญต่อจากนี้ไว้กับตัวเอง หรือจะมอบดาบอาญาสิทธิ์นี้ให้กับใคร โอกาสที่จะพลิกเกมมีไม่มากแล้ว เพราะถ้าฝ่ายค้านยื่นอภิปรายกลางเดือนธันวาคมนี้ รัฐบาลก็จำเป็นต้องชิงยุบสภา และแทบจะไม่มีเวลาให้ทำแต้มเพิ่มได้อีกเลย